เปิดตัวแล้วที่ประเทศอินเดีย Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ อี ในราคาเริ่มที่ สี่พัน บาท ให้จอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว มีกล้องหลังคู่พร้อมฟีเจอร์ RAM Plus ให้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ ล่าสุดทาง Samsung ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กน้องใหม่จากตระกูล Galaxy A Series ที่มีชื่อว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ อี มีดีไซน์เรียบหรูแบบมินิมอลและสเปคครบครันในราคาเริ่มต้นเลยครับ มีหน้าจอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำเป็นแบบ Infinity V Display ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว คมชัดระดับ เอช ดี Plus มีฝาหลังงามกับตัวเลือกสีพาสเทล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio พี สามสิบห้า ให้แรมขนาดสูงสุด แปด กิก ด้วยฟีเจอร์ RAM Plus สี่ กิกบวก สี่ กิก พร้อมรอมความจุสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ให้กล้องหลังแบบคู่ ความละเอียด สิบสาม ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มีให้ทั้งหมด สอง สีคือ สีฟ้า Light Blue และสีส้ม Copper ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยี เอ ไอ Power ช่วยจัดการพลังงาน ยืดการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นครับ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ อี มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สาม กิก รอม สามสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พัน บาท รุ่นแรม สาม กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันสองร้อย บาท และรุ่นแรม สี่ กิก รอมราคาอยู่ที่
หนึ่งร้อยแปด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทครับ และข่าวดีของแฟนบ้านเราครับ เพราะสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ อี เตรียมเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยนะครับ เพราะได้ผ่านการรับรองจากกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ